ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าช่วงนี้FC ไปไหนไม่ได้ไง จอดอยู่ที่เก่า ไปได้จอดได้ มันไม่พูดไม่จาไม่ให้เราพิมพ์ <laughs> น้องแมวยิ้มสวัสดีครับ ฮะ ฮะ เพลงประเทศไทยนี่ไม่ใช่ว่าติด ลิขสิทธิ์อยู่เลยแม่เอื้อ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะแม่เอื้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพอปิดเสียงแป๊บนึง เพราะว่าเสียง เสียงวุ่นวายขายกะปิมากเลยอ่ะ เออ พี่จีทำร้ายจิตใจแต่เช้าเลยทำอะไรลูก อ๋อ หิวใช่ไหมอ่ะ เออ <laughs> นี่ <laughs> อันนี้ขายดีอยู่นะลูก แม่เอามาปิ้งขายนะขายดีอยู่ เพราะว่าเด็กๆก็ชอบ เดี๋ยวเรา เนี่ย เด็กๆเขาชอบ เพราะก็เขาข้าวเหนียวปั้นหนึ่งใช่ไหม อันนี้สองไม้บางทีไม้หนึ่งบางทีหมูอีกไม้หนึ่งเขาก็นั่งกินอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ ทิ้งถุงเสร็จแล้วเขาก็เข้าโรงเรียน <laughs> ง่ายง่ายเด็กสมัยนี้ เออ น้องหญิงหิว เออ น้องหญิงหิว โอ้กระหยิบปิ้งนี่ล่ะปะนะ เออคุณ น้องหญิงหิวก็หยิบปิ้งที่ล่ะนะฟังพี่ชายเขาพูดสิ เสียงเพลงชาติเออแม่ก็กลัวเนาะ สารพัดของแม่แหละ สายๆบอกไอ้ร้านหรือยัง บอกละกะ น้องหญิงหิวจ้าท่านพี่ <laughs> น้องหญิงหิว เพื่อนเล็กลงยังเนาะ หนีจากเพื่อนเล็กมาขึ้นไหล <laughs> เออนั่นแหละแม่ก็ว่างั้นแหละ แก้ไขวันนั้นแม่ก็แก้ไปเนาะเออแก้หัวข้อหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นี่แหละเขาว่าไม่เหมาะสมเนาะเออนั่นแหละมันจะมีอยู่ ช่วงหนึ่งที่คนแบบคนพูดเสียงดังมากแล้วก็ พูดจาไม่เพราะกันไงแต่ก็เออแต่ว่าบางทีเขาก็จับได้นะภาษาเหนืออย่างนี้เขาก็จับได้นะลูกแม่ก็งงงกับเพื่อนเก่งเนาะอืมภาษาเหนือเพื่อนก็ยังจับได้เลยอ่ะ นั่นแหละ เก่งจังเลย วันนั้นแม่คุณน้อยแสงตะวันสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ เออ จะตื่นเต้นยา
มีแต่ค่าใช้จ่ายไง
โอ้มีแต่ค่าใช้จ่ายวันนี้จะมาตื่นเต้นเนี่ยหยัง มีแต่เหี่ยวเฉาว่า
ขยับหน่อย